สวัสดีค่ะ ห้าอาหารเช้าบำรุงไตนะคะห้าอาหารเช้าบำรุงไต ลดความดันโลหิตสูงนะคะลดบวมนะคะแล้วก็ช่วยเกี่ยวกับ ลดอาการ คันด้วยนะคะอันนี้อาหารเช้าอาหารเช้านี้นะคะลดบวมลดคันนะคะแล้วที่สำคัญนะคะ เพิ่ม เพิ่มเอ่อ เพิ่มการฟื้นฟูไตได้นะคะสวัสดีนะคะทุกคนตอนเช้าตื่นเช้ามากันหรือยังอาจารย์ก็เช้ามากเลยนะคะนี่ตอนนี้อยู่ที่ริมโขงค่ะริมโขงนะคะเดี๋ยวมาคุยเรื่องอาหารเช้ากันนะคะโอ้โหนะคะมาอยู่สามวันสองคืนนะคะนี้ริมโขงนะคะฝั่งสวรรณเขตนะคะมาคุยกันเรื่องอาหารเช้ากันนะคะห้าอาหารเช้าบำรุงไตฟื้นฟูไตนะคะน้ำท่วมปอดได้ด้วยนะคะและที่สำคัญนะคะระบบขับถ่ายด้วยนะคะไม่รู้ว่าภาพชัดไหมเนี่ยนะคะภาพชัดไหมคะมันหายไปนะ โอเคโอเคสวัสดีค่ะนะคะทุกคนสบายดีนะ สบายดีอันนี้อยู่ที่อ่านี่นี่นะคะนี่เห็นไหมสวยไหมนู้นฝั่งอันนู้นฝั่งมุกดาหารนะคะ ฝั่งมุกดาหารนะคะตอนเช้าเช้าต้องคุยเรื่องอาหารเช้าบำรุงไตนะคะยิ่งมาแบบนี้นะคะทุกคนจริงๆแล้วอาหารเนี่ยมีเยอะมากเลยเนาะแล้วเราก็จะดูว่าอันไหนที่เรากินแล้วเนี่ยเราจะต้องคือจริงๆกินแล้วหนึ่งต้องไม่เป็นไม่ทำให้อาการไม่ต้องทำอาหาร อาหารของเราทุกมื้อต้องไม่ทำให้น้ำท่วมปอด นะคะและก็จะมีการกินแบบโซเดียมเกินเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราอยากจะกินด้วยนะคะแล้วก็ บวมไม่มีนะคะน้ำท่วมปอดไม่มานะคะแล้วที่สำคัญนะคะฟื้นฟูไตได้นะคะมามาวันนี้มาคุยกันนะคะมาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะคะภาพชัดเสียงชัดกันไหมเนี่ย ภาพชัดเสียงชัดกันไหมคะเดี๋ยวอาจารย์เดินไปก่อนนะคะ นี่นี่นะคะภาพชัดเสียงชัดไหมนะคะนี่อยู่ที่ สวรรณเขตนะคะอยู่ฝั่งริมของริมของนะคะริมของอาหารเช้าอันแรกนะคะมาที่สวรรณเขตอาจารย์เห็นเลยนะคะก็จะคล้ายๆอาหารเวียดนามเนาะนะคะอาหารอาหารพวกนี้อาจารย์ว่ามันเป็นแป้งที่ ที่ให้คาร์โบไฮเดรตที่ที่โอเคเลยแหละนะคะอิ่มท้องนะคะอิ่มท้องอยู่นานแต่สิ่งที่ระวังของของอาหารเช้าที่เป็นพวกประเภทต้มพวกซุปพวกแกงจืดพวกข้าวต้มต่างๆเนี่ย ก็ก็น้ำซุปที่มีโซเดียมสูงน้ำซุปนี่แหละค่ะตัวดีเลยนะคะน้ำซุปน้ำซุปจากอ่ามันก็จะตัดไปเรื่อยเลยนะทุกคนเนาะสัญญาณไม่ค่อยดีนะคะน้ำซุปจาก อันนี้ค่ะ ข้าวเปียกข้าวเปียกนะคะข้าวเปียกนะคะ อันแรกคือข้าวเปียกข้าวเปียกเนี่ยถ้าตัวเส้นเขาเนี่ยนะคะเราคนไข้เราทานได้นะ นะคะตัวเส้นข้าวเปียกเนี่ยคนไข้เราทานได้นะคะใครอยู่สวรรณเขตนะคะใครอยู่สปปลาวสบายดีนะคะสบายดีคนไทยสวัสดีค่ะเนาะอันแรกก็คือ กลุ่มข้าวเปียกเนี่ยนะคะแป้งเรากินได้ ถูกไหมแป้งเรากินได้นะคะมันสะดุดเน็ตไม่ค่อยดีนะคะอาจารย์ก็พยายามหาอยู่พอได้ไหมพอได้ไหมคะ พอได้ไหมพอได้ไหมคะ ชัดไหมภาพชัดเสียงชัดไหมนี่นะคะขอเสียงกันหน่อยอาจารย์ก็หลบหลบเข้ามาหามาหานี่ก่อนอ่ะนี่ค่ะอยู่ตรงนี้นะนี่นะ ข้าวเปียกเนาะคนไทยคนคนลาวเนี่ยนะคะ อ่า เอ่อคนลาวเนี่ย ฝั่งเนี้ยนะครับอาจารย์เห็นก็คือก็จะเป็นกลุ่มอาหารเวียดนามเนาะจะมีข้าวเปียกแต่อาจารย์เนี่ยเป็นคนที่ทานข้าวเปียกไม่เป็นนะคะไม่ค่อยชอบแต่ว่าถามมาว่าคิดถึงพวกเราว่าจริงๆแล้วเราเราทานข้าวเปียกได้แต่ระวังตรงน้ำซุปนะคะ ระวังระวังตรงน้ำซุปของข้าวเปียกนี่แหละค่ะแล้วก็ตักเส้นเส้นทานเขาคือถ้าเป็นไตระยะท้ายๆเนี่ย สาม บี สี่ ห้าเนี่ยยิ่งต้องระวังเลยนะคะเกี่ยวกับความเค็มอุ้ยดูเรือหางยาวเรือหางยาว ไหมเห็นไหมเห็นไหม เรือหางยาวเรือหางยาวนะคะข้าวเปียกเนี่ยนะคะตัดถ้าตัดเรื่องโซเดียมไปได้เนี่ยนะคะคุณกินข้าวเปียกได้นะเหมือน คล้ายๆกับก๋วยจั๊บยวนของอาจารย์เนาะแต่ก๋วยจั๊บยวนของอาจารย์เนี่ยน้ำน้ำปรุงจะโซเดียมต่ำถ้าเราใช้เส้นมาต้มเองไม่มีปัญหาแต่ถ้าเราซื้อทานเขาเนี่ยนะคะตัวเนี้ยตัวน้ำซุปข้าวเปียกเนี่ยก็อันตรายอยู่นะคะถ้าเราสามารถคุมตรงนี้ได้นะคะภาวะบวมไม่เกิดนะคะแล้วก็คนไข้ไตไม่เสื่อมลงกว่านี้ คุณกินได้นะคะคุณกินได้ไม่ต้องเติมอะไรเลยนะคะแต่ไม่ใช่ว่าไตระยะสุดท้ายคุณจะมากินแบบข้าวเปียกแล้วก็ซดน้ำเอาแล้วบอกว่าไม่ได้เติมน้ำปลาไม่ได้เติมอะไรเพิ่มอันนี้ไม่ได้นะคะทุกคนอันนี้ต้องระวังนะคะกลุ่มแรกเลยอาหารเช้าที่คนไข้โรคไตเรากินได้นะคะสองก็คือที่อาจารย์เห็นเนาะที่นี่เนาะ เฝอใช่ไหมเฝอเฝอนะคะเฝอนะคะ เฝอเฝอก็คือก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมคะเฝอก็คือก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมหนูทุกคนนะคะเฝอเนี่ยนะคะ มันก็ไม่มีเฝอแห้งเนาะก็ไม่มีก๋วยเตี๋ยวแห้งแม้อาจารย์ก็ไม่ค่อยเข้าใจนะเขาเขา คำว่าเฝอเนี่ยมันจะต้องเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำหรือเปล่าอย่างเดียวหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรากินก๋วยเตี๋ยวแห้ง โดยที่เขาไม่ต้องเหยาะซอสอะไรเลย เป็นเส้นๆนะคะอันนี้อาจารย์ถือว่าบำรุงไตได้นะคะบำรุงไตได้แล้วก็ทำให้เราอิ่มท้องได้นะคะเป็นอาหารเช้าที่ที่แบบอย่างน้อยได้แป้งเลยแหละทุกคนได้แป้งเลยแหละแต่จริงๆอ่ะถ้าเป็นไตระยะ สาม บี สี่ ห้า ตัวเฝอเนี่ยนะคะแป้งกินได้เนาะแต่เราจะอาจจะระวังเรื่องเกี่ยวกับ ชนิดโปรตีนที่เขาใส่เข้าไปนะคะชนิดโปรตีนที่เขาใส่เข้าไป นะคะถ้าใครเป็นไตระยะต้นๆนะคะ ก็กินได้แต่ไม่ต้องเติมน้ำซุปคือจริงๆน้ำซุปเออไม่ต้องเติมซีน้ำปลานะคะคือจริงๆอ่ะมันมันเค็มนะเมื่อวานนี้อาจารย์เปิ้ลกิน กินส้มตำพอ หยิบไปคำหนึ่งแบบอื้อหืออาจารย์ว่ารู้เลยว่าผงชูรสเยอะมากคำเดียวพอเลยจบเลยกลัวกลัวนะคะวันนี้นะคะตัวตัวเฝอเนี่ยนะคะก็เป็นกลุ่มอาหารเช้าของ ของคน ของคนเอ่อของคนลาวคนเวียดนามแล้วก็คนไทย คนไทยที่ ที่มาฝั่งนี้เนาะอยู่ทางฝั่งมุกดาหารอะไรเนี้ยค่ะก็สามารถที่จะกินได้เนาะทุกคนเนาะชัดไหมนี่นะคะพูดไปพูดมาเนี่ยมันชัดไหมอยากจะเดินมาให้ดูน้ำ อยากให้ดูน้ำนะคะ เดี๋ยวจะพูดไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะพูดไปเรื่อยๆนะคะ นะคะอันนี้นะคะนี่นะคะ นี่นะคะอันนู้นฝั่งนู้นมุกดาหารนะคะอันนี้ นี่ฝั่งสวรรณเขตนะคะเนาะ นะคะแล้วชนิดที่สามนะคะที่อาจารย์เห็นนะคะที่อาจารย์เห็น อาจารย์ชอบมากเลยนะคะอาจารย์ชอบมากเลยก็คือเอ่อ ตัวที่เป็นคือคืออาจารย์อะถ้ามองเห็นไข่อาจารย์จะรู้สึกดีนะคะถ้ามองเห็นไข่อาจารย์รู้สึกว่าคนไข้ฉันมีตัวช่วยนะคะก็จะเป็นกลุ่มพวกไข่ อาจารย์ชอบเออไข่กระทะนี่ก็มีกินทุกที่เลยเนาะนะคะ ทั้งฝั่งไทยนะคะฝั่งไทยฝั่งลาวฝั่ง คือกลายเป็นอาหารอาหารเวียดนามที่เป็นไข่กระทะนี่กลายเป็นอาหารคนไทยไปแล้วเนาะ ดีตรงที่ว่ามันอาจารย์เห็นว่ามันมีไข่ดาวอยู่ข้างในไงนะคะเราก็ตักกินแต่ไข่ขาวนะคะถ้าเป็นไตระยะท้ายๆ สาม บี สี่ ห้า เนาะไตหนึ่ง สอง สาม เอ คุณก็หลีกเลี่ยงพวกอ c เซสซอรี่ที่มันอยู่ข้างในทั้งกุนเชียงทั้งหมูยออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องหลีกเลี่ยงกันหน่อยเนาะก็เน้นการกินไข่แล้วก็เห็นที่เห็นทั่วๆไปก็มีไข่ต้มเยอะเลยตอนเช้าๆอาจารย์ว่าดีก็จะมีไข่ต้มไข่ไข่ปิ้งใช่ไหมเข้ามาปิ้งขายนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเมนูบำรุงไตได้เลยนะทุกคนคือถ้าสมมติว่าเรามาแบบเนี้ยเจออะไรไม่ออกนะคะคุณไดโนสวัสดีค่ะ ถ้ามาแบบต่างถิ่นต่างที่อย่างเงี้ยนะคะ อย่างที่อาจารย์เปิ้ลมาเนี่ยแล้วก็จะคุยกับผู้ใหญ่ทางเนี้ยที่เขาที่ที่เขาที่ที่เขาอยู่ที่สวรรณเขตเนี่ยค่ะที่เป็นคนไข้อาจารย์เปิ้ลเนี่ยนะคะเขาบอกเลยว่าเวลาที่ไปทำงานเนี่ย นะคะ เขาไม่ได้เอาอาหารของอาจารย์ไปนะคะเขาไม่ได้เอาอาหารเบนโตะเพราะว่าจริงเบนโตะเซ็ตเขาสั่งจาก อาจารย์มาแล้วมาพักอยู่ที่แช่แข็งอยู่ที่ มุกดาหารแล้วเขาก็ข้ามฝั่งมาที่สวรรณเขตเขาบอกว่าในช่วงที่ไปต่างไปทำงานต่างจังหวัดนะคะหรือว่าต่างประเทศอะไรของเขาเนี่ย เขารู้เลยว่าสำคัญก็คือมีไข่ มีไข่ต้ม มีข้าวสวย นะคะแล้วก็มีผักลวก นะคะแล้วก็มีน้ำพริกอาจารย์นิดนึงอันนี้คือถือว่าเป็นช่วงระยะเวลาการเดินทางของเขาก็ได้นะคะทุกคนนะคะก็ได้นะเมนูต่างๆเหล่านี้นะอาจารย์ว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้เราไม่ได้คิดว่าเราจะต้องแบบ อยากกินอะไรของพื้นที่เขาแล้วทำให้แบบตัวเองบางทีมันทำร้ายไตเราอะเราก็ต้องไม่เลือกเนาะไม่เลือกนะคะเพราะฉะนั้นเมนูที่จะที่จะบำรุงฟื้นฟูไตนะคะแล้วก็ คุมเบาหวานได้คุมความดันได้นะคะคุมเบาหวานคุมความดันได้ที่สำคัญนะคะต้อง ต้องไตไม่เสื่อมไตไม่เสื่อมไม่พอก็ต้องฟื้นฟูไตด้วยเนาะอันนี้ก็เป็นกลุ่มอาหารที่อาจารย์เปิ้ลเห็นแล้วอาจารย์คิดว่าโอ้จริงๆแล้วใครบอกว่าอาหารโรคไตยากไม่ยากเลยเนาะนะใครบอกว่าอาหารโรคไตยากไม่ยากเลยนะจะขยับมาให้ให้ใกล้ๆแม่น้ำโขงหน่อยนะคะอยากให้คุณเห็นนะคะนะคะ ใครบอกว่าอาหารไตยากไม่ยากเลยแค่คุณมองหาถ้าคุณมองหาแล้วคุณก็จะเจอนะคะคุณไม่ต้องไปคิดเลยว่า ไอ้นู่นเราก็กินไม่ได้ไอ้นี่เราก็กินไม่ได้ทำไมมันยากจังไม่ต้องไปคิดนะคะเราคิดแค่ว่า เราคิดแค่ว่าเราเรามาเรามาทำงานนะคะเรามาเที่ยวนะคะเรามาไหว้พระเรามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วส่วนเรื่องการกินเราก็ยังกลับไปกินกันเหมือนเดิมโอเคไหมนะคะสบายดีค่ะคุณเสริญสบายดีค่ะ สบายดีอยู่ที่ไหนคะเนี่ยบอกหน่อยอยู่แถวๆนี้หรือเปล่านะคะเป็นคนที่นี่หรือเปล่านะคะเป็นคนที่นี่หรือเปล่านะคะเมื่อคืนนี้ก็ไปทานข้าวกัน ที่ริมริมโขงนะคะแพริมโขงนะคะนะคะสวัสดีค่ะคุณสมทรงสวัสดีเช้าวันจันทร์เนาะนะคะ เมื่อคืนก็ไปกินอาหารคือทุกที่ที่อาจารย์เปิ้ลไปนะอาจารย์จะชอบมองอาหารมองเผื่อคนไข้ของอาจารย์ว่าเอ๊ะจริงๆถ้าเข้ามาแบบนี้เขาจะเลือกกินอะไรได้เนาะอาจารย์ก็เห็นเนาะปลาเนาะที่นี่มีปลาเยอะนะคะมีปลาเยอะแต่สำคัญก็คือ เราเรากินปลาได้เนาะปลาแม่น้ำโขงเนี่ยนะคะปลาคังปลาอะไรอย่างเงี้ยเรากินได้แต่ปลาเนื้ออ่อนไตระยะ สาม บี สี่ ห้า ไม่แนะนำนะเพราะว่ากินทั้งก้างพวกนี้ฟอสฟอรัสสูงนะคะปลาเนื้ออ่อนไม่แนะนำกินทั้งก้างฟอสฟอรัสสูง แนะนำพวกเป็นปลาที่เป็นเนื้อเนื้อแต่ว่าถ้าเราเอามาแบบลวกจิ้มอย่างเงี้ยได้นะเมื่อวานเมื่อวานน้องน้องแป้งสั่งปลาลวกจิ้มนะคะ ก็จะมี แต่ตรงปลาลวกจิ้มของคนไข้โรคไตเนี่ยมันจะน่าห่วงตรงอย่างหนึ่งค่ะทุกคนน่าห่วงก็ตรงที่ว่าให้เรา เอ่อ กินในปริมาณที่ไม่เกินน่ะ กินในปริมาณที่ไม่เกินหมายความว่ายังไงหมายความว่า ถ้าเราเป็นไตระยะ สาม บี สี่ ห้า เนาะ ปริมาณสองช้อนให้โปรตีนเจ็ดกรัมเท่ากับไข่ขาวสองฟองอ่ะฟังบ่อยๆนะใครมาใหม่ๆนะใครมาใหม่ๆฟังตรงนี้บ่อยๆนะตาอาจจะปูดบวมหน่อยเพราะเพิ่งตื่นนะคะอาบน้ำเตรียมตัวจะกลับนะคะคือเวลาที่เราที่เรากินอ่า กินปลานะคะที่เราเวลาที่เรากินปลาเนี่ยนะคะเราต้องรู้เลยว่าสองช้อนให้โปรตีนเจ็ดกรัม นะคะสองช้อนให้โปรตีนเจ็ดกรัมถ้าคุณเป็นไตระยะ สาม บี สี่ ห้า สูงไม่เกินหนึ่งร้อยหกสิบนะคะไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายไม่เกินนี้ คุณกินได้ไม่เกินมื้อละสองช้อนทั้งทั้งวันก็คือไม่เกินหกช้อนนะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบกินแบบ เอ่อ เพียงพอกับความต้องการของไตเออของเพียงพอกับความต้องการของร่างกายและระยะไตนะคะจึงบอกว่าให้คุณกินไม่เกินสองช้อนไม่ใช่ว่าที่นี่เป็นปลาแม่น้ำโขงจะกินเท่าไหร่ก็ได้อันนี้ไม่ใช่นะคะไม่ใช่ทุกคนให้กินแค่ ตามความต้องการของร่างกายของเราอย่าไปกินเยอะกว่านั้นแต่เน้นเป็นปลาลวกแล้วก็ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเพราะว่าอาจารย์ว่าเวลาที่อาจารย์ปลาลวกเนี่ยเวลาที่เราเวลาที่เรากินเข้าไปเนี่ยอาจารย์ก็รู้สึกว่ามันก็มีรสชาติแบบ มันก็มีรสชาตินัวๆอยู่นะก็เลยไม่แน่ใจว่าเขาใส่ซอสหรือใส่เกลืออะไรหรือเปล่าในช่วงที่เราช่วงที่เขาทำทำปลาให้เราอะค่ะนะคะช่วงที่เขาเขาจะหมักเขาจะเขาจะเอาไปลวกอย่างเงี้ยค่ะทุกคนอันนี้ก็ต้องระวังเนาะคือการการที่เราเป็นโรคไตเนี่ยมันจะไม่ใช่สาเหตุทำให้เรา ไปไหนก็ไม่ได้ไม่ใช่การเป็นโรคไตไม่ใช่เป็นสาเหตุให้เราที่ว่าทำอะไรก็ไม่ได้เป็นคนป่วยต้องนอนติดเตียงไม่ใช่นะคะการเป็นโรคไต ไม่ใช่ว่าเราจะทำให้เราแบบชีวิตเราจะขาดคุณภาพไปหาลูกไม่ได้ไปหาสามีไม่ได้ทำงานไม่ได้การเป็นโรคไตก็คือเราก็ปกติดีทั่วไปเราไม่ต้องคิดว่าเราป่วยหนักขนาดนั้น จิตเป็นนายกายเป็นบ่าวค่ะทุกคนเราคิดว่าเราจะสามารถไปที่ไหนก็ได้เนาะเราคิดว่าเราจะสามารถทำอะไรก็ได้ที่มันไม่หนักหักโหมเกินไปคนไข้อาจารย์ห้ามเด็ดขาดเลยนะคะนี่ตื่นเช้าๆมาต้องบอกเลยนะคะห้ามเด็ดขาดเลยคือ ทำอะไรที่มันหนักจนเกินไปเช่นแบบไปนาไปสวนไปไร่เคยทำแบบหนักหักโหมก็จะกลับไปทำแบบนั้นไม่เอาไม่เอานะคะทุกคนเราถนอมร่างกายของเราไว้นะคะเราถนอมร่างกายของเราไว้แต่เราไม่ใช่แบบ ปล่อยตัวเป็นคนป่วยเลยนอนติดเตียงนอนแมปอยู่นั่นแหละแล้วก็คิดว่าตัวเองป่วยตัวเองป่วยไม่เอาลุกขึ้นมานะคะล้างไตฟอกไตอะไรไม่เกี่ยวทั้งนั้นนะคะจิตใจเรายังเข้มแข็งเรายังมีมือมีเท้าเรายังมีตั้งหลายอย่างที่เราที่เราคนอื่นเขาก็มีกันได้ไม่อยากอาจารย์อยากให้คนไข้โรคไตเราคิดว่า เอ่อการเป็นโรคไตมันก็ไม่ใช่ทำให้ฉันที่จะต้องแบบ ชีวิตของฉันขาดคุณภาพไม่ใช่บางคนนี่ไม่กล้าแม้แต่จะบอกคนอื่นเลยนะคะว่าตัวเองเป็นโรคไตจริงๆแล้วเราก็เป็นคนไข้โรคไตได้แต่เราดูแลสุขภาพได้อาจารย์ก็ไม่อายใครเลยที่อาจารย์จะบอกว่าฉันสอนคนไข้โรคไตฉันดูแลคนป่วยโรคไตฉันดูแลคนไข้โรคไตของฉันฉันช่วยคนไข้ของฉันไม่ให้เขาต้องฟอกไตตลอดชีวิต อาจารย์ก็ไม่เคยอายในอาชีพของตัวเองในในวิชาชีพแล้วก็ในในเขาเรียกว่าอะไรนะ ในสถานการณ์ที่เราจะต้องมานั่งบอกคนไข้ของเราทุกๆวันว่าเรื่องการกินเป็นแบบนี้เพราะเราอยากเห็นคนไข้ของเราทุกคนมีความสุขนะคะแล้วก็มี คือใช้ชีวิตเหมือนคนปกติทั่วไปอ่ะห้ามคิดว่าตัวเองป่วยนะไม่ต้องคิดไม่ต้องคิด เวลาเขานึ่งปลาเขาปรุงรสก่อนใช่ไหมคุณสมทรงอ๋อเหรอคะอืมเวลานึ่งปลาปรุงรสก่อนใช่ไหมอันนี้อันนี้เอา จริงๆแล้วเนี่ย ปลาลวกล่ะไม่รู้เหมือนกันนะปลาลวกไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็นยังไงแต่ว่าตอนที่ คือตอนที่อาจารย์เปิ้ลทำงานกับคนไข้อะนะคะตอนที่อาจารย์เปิ้ลทำงานที่โรงพยาบาลอะ คือปลานึ่งก็นึ่งนะ นะคะปลานึ่งก็จะใส่พวกแบบข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่อะไรเข้าไปเงี้ยแต่จะไม่มีการเหยาะซีอิ๊วเติมเกลืออะไรเลยนะคะเพราะว่า อาจารย์ถือว่ามันจะต้อง จะต้องเอามาเติมข้างนอกไง นะคะแต่ถ้าเราซื้อเขาเขาอาจจะปรุงรสก่อนใช่ไหมคะอย่างคุณสมทรงพูดเนาะก็ได้นะก็ได้นะนะแล้วก็ที่สำคัญเนาะนอกจากเรื่องอาหารแล้วเดี๋ยวแถมให้อีกหน่อยหนึ่งนะคะ แถมให้อีกหน่อยหนึ่งนะคะก็คือ อ๋อเอาละเจ็ดโมงแล้วเตรียมเดินทางแล้วนะคะแถมให้อีกหน่อยหนึ่งนะคะ คือตอนเช้าเช้าตื่นมาเนี่ยนะคะทุกคนลืมตาขึ้นมาเนี่ยนะคะ ให้เราคิดถึงแต่แบบโอ้โหวันนี้โชคดีจังเลยเว้ยยังหายใจอยู่เว้ยนะคะเฮ้ยยังแข็งแรงอยู่นะคะยังมีมือมีไม้มีสายตาเราก็ไม่ต้องไปเปิดขาไม่ต้องไปจับโทรศัพท์ที่มันไปดูข่าวลบๆไม่เอานะคะเรื่อง เอ่อป้นตีอะไรนะป้นจี้ชิงป้นอะไรนะคะการตายตีหัวกันอะไรไม่เอานะคะไม่เอาไม่ต้องไปดูนะคะให้เราคิดเสมอว่าตอนวันนี้เราจะดูแล สุขภาพของเรายังไงวันนี้เราจะฟื้นฟูไตของเรายังไงวันนี้เราจะทำตัวเองให้มีความสุขยังไงให้คิดแบบนี้ในตอนเช้าๆเนาะแม่อาจารย์อุตส่าห์มาแต่เช้าปกติก็ไม่เคยปกติก็ไม่ได้อาบน้ำแต่งตัวเช้าขนาดนี้นะคะทุกคนตื่นเช้ามาก็ต้องนั่งสมาธิด้วยนะคะเพราะว่า อาจารย์เปิ้ลว่าความสุขของอาจารย์ก็คือความสงบความสงบใจเนาะ แล้วอาจารย์ก็ทำอย่างนี้มาจริงๆนะคะอาจารย์ก็ตื่นหกโมงนะคะแล้วก็นั่ง สมาธิ คิดถึงก็คิดถึงว่าเออจริงๆนี้นะคะเขาก็จะเป็นคนไข้ที่ ที่สามารถมีชีวิตอยู่ได้แบบปกติทั่วไปไม่ใช่ว่าคำว่าป่วยก็คือต้องต้องทำตัวป่วยๆนะไม่ต้องนะคะไม่ต้องเนาะโอเคไหมนะคะ อาจารย์ก็เน็ตดีหรอกดูๆติดๆเนาะเดี๋ยวเราพบกันใหม่ก็แล้วกันอาจจะลบก็ได้นะคะทุกคนไปโชคดีนะคะอาจจะต้องลบแล้วถ้ามันไม่ชัดเดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ ไปขอให้ทุกคนโชคดีนะคะเช้านี้ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะคิดหวังสิ่งใดให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกอย่างนะคะแล้วก็ขอให้พบเจอแต่คนดีๆใครไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลก็ขอให้ขอให้ผลการตรวจดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะคะถึงแม้จะดีขึ้นมากดีขึ้นน้อยหรือไม่ดีขึ้นเราก็ มองว่าเอออย่างน้อยเป็นโอกาสให้เราได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงโอเคไหมทุกคนจ้ะบ๊ายบายนะบ๊ายบายนะคะบ๊ายบายนะคะอันนี้ให้ดูให้ดูให้ดูนะคะนี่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 ริมโขงนะคะเดี๋ยวพบกันใหม่นะจ๊ะไปก่อนไปก่อนนะจ๊ะ